สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ นี่นี่ครับ วันนี้จะมาดูการฝึกซ้อมของ leicester city นะครับ ที่จะลงเตะกับ tottenham hotspur ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ อ่า คลิปนี้ on ไปแล้วก็อาจจะผ่านไปแล้วแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าบรรยากาศการฝึกซ้อมแล้วก็หน้าสนามจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
คือต้องบอกว่าการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับสำหรับเลสเตอร์ก่อนละกันก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นการฝึกซ้อมที่ไม่ได้เต็มอะไรมากโดยเอ็นโซ่ มาเรสก้านะครับก็พาลูกทีมมาฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลานะครับก็ดูผ่อนคลายกันทุกคนนะครับตัวที่มาเนี่ยก็อย่างแฮร์รี่วิงนะครับที่ย้ายมาจากสเปอร์แล้วก็ อินดิดี้นะครับรวมถึงเจมี่ วาร์ดี้ซึ่งเจมี่ วาร์ดี้เนี่ยไม่ได้มาลงซ้อมในช่วงบ่ายนะครับก็ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมอาจจะไม่ได้เต็ม session อะไรมากนะครับก็เป็นการ warm up เล่นลิงเล่นบอล possession หรือว่าการครอบครองบอลนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่าเป็นอีก การมาอีกครั้งหนึ่งของเขานะครับเขามาหลายครั้งแล้วหลังจากทั้งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นการวอร์มเบาๆวันนี้นะครับนี่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับในสนามซึ่งก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์เนี่ยก็เป็นทีมที่คนไทย เรียกว่าใกล้ชิดก็ได้นะครับเพราะว่าก็มีฐานแฟนบอลพอสมควรเหมือนกันบรรยากาศการฝึกซ้อมในวันนี้ก็ แฟนบอลก็เข้ามาพอสมควรเลยนะครับมีแฟนบอลไปรับด้วยที่สนามบินเมื่อคืนนี้นะครับ อ่าก็ถือว่าทุกอย่างก็ดูดีนะครับแม้จะต้องตกลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าดูแล้วเนี่ยยังมีทรงที่จะกลับมาได้นะครับทางด้านของคุณต๊อบอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการสร้างทีมใหม่นะครับเข้าสู่ยุคใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ครับภายใต้ของภายใต้การนำของเอ็นโซ่ มาเรสกานะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูแล้วครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อมกันเลยแล้วกันนะครับ
บอกว่าเป็นเบสิกเลยนะครับ
ในส่วนของผู้รักษาประตูก็วอร์มด้วยเท้าก่อนเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเบสพื้นฐานนะครับ เอาละครับนี่ก็คือการฝึกซ้อมนะครับของ leicester City นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบางช่วงบางตอนแล้วกันในการแถลงข่าวนะครับก่อนเกมของฝั่ง leicester City นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Enzo, is this your first time in Thailand? Yes. And uh, how do you feel about your first trip to Thailand?
Yeah, no, as, as I said uh, the other day, very, very happy, very proud, excited to, to be here, to be here for some days, to see also our supporters here in Thailand.
ก็ Enzo for tomorrow's match.
No, anyway, we are in the preseason moment now, so the only thing we can do is to try to to train every day, to work every day, and to, to try to get bet- better and better, and to be ready for the first official game.
ก็หลังจากแถลงข่าวนะครับ ก็นักเตะหลังจากซ้อมเสร็จด้วยก็เดินทางกลับนะครับ ทางเลสเตอร์ก็ให้ถ่ายรูปเต็มที่เลยนะครับ สาวๆ อินฟลูเอนเซอร์ก็มาถ่ายรูปนะครับ
อันนี้เป็นการฝึกซ้อมของ tottenham hotspur นะครับ มาดูก็เริ่มต้นนะครับ แบ่งเป็นกลุ่ม ส่วนผู้รักษาประตูก็วอร์มในฝั่งเดียวกันนะครับ
ฝั่งของสเปอร์นะครับ ภายใต้การนำของกุนซือป้ายแดงอย่างอังเก้ ปเทสคูนะครับ ซึ่งเคยคุมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสมัยที่เทียทรบุญมาทันนะครับ ไปเล่นที่เจลีก แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศการฝึกซ้อมค่อนข้างผ่อนคลายนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยก็ซ้อมไปแล้วที่ เอส ที บี ซึ่งวันนี้ก็เลยตามกำหนดการเนี่ยที่จะซ้อมตอนประมาณ สอง ชั่วโมงเนี่ยก็ทำให้ลดเหลือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็นักเตะก็ค่อนข้างผ่อนคลาย
กลุ่มพวกเปริสิตนะครับ
ซึ่งดูแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยสเปอร์จะจัดเต็มหรือเปล่า เพราะว่านี่ก็ถือเป็นการแข่งขันนะครับ นัดที่เรียกว่าแรกๆของอังเก้เลยในการมาคุมสเปอร์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทางด้านของสเปอร์นะครับ จะใช้ผู้เล่นชุดเต็มหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ที่สนามนะครับ เหมือนกับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับ ต้องเดินออกมาจากการฝึกซ้อมก่อนเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
นี่แฮร์รี่เคนครับ เหมือนจะเจ็บหรือเปล่าแฮร์รี่เคน
ก็เพื่อนๆไปชมบรรยากาศการฝึกซ้อมแล้วกันนะครับ ก็ดูกันยาวๆเลยสำหรับการฝึกซ้อมของ tottenham hotspur นะครับ ทั้งการเซตระบบขึ้นเกมนะครับ รวมถึงการเล่นเป็นทีมนะครับ ถือว่าเราอาจจะได้เห็นแล้วแหละว่าใครอาจจะขึ้นมาเป็นตัวหลักของ tottenham hotspur ในยุคของอังเก้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้จังหวะที่ซอนเฮืองมินได้บอลเนี่ยแฟนบอลของสเปอร์เนี่ยที่เข้าไปดูเนี่ยก็ค่อนข้างเรียกว่านี่ครับ ค่อนข้างที่จะส่งเสียงเชียร์ค่อนข้างดังเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะครับสำหรับแฟนของ tottenham hotspur ที่ วันนี้ก็ฝ่าสายฝนมาเชียร์ทีมรักนะครับ มาดูการฝึกซ้อมของ tottenham hotspur ครับ
แฮร์รี่ เคนใส่เสื้อ
อ่าและนี่คือการสไตล์การคุมทีมของอังเก้นะครับแหมติวผู้เล่นค่อนข้าง ละเอียดเลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาซ้อมเนี่ยทางด้านของอังเก้แล้วก็เจมส์ แมดดิสันเนี่ยก็มาแถลงข่าวนะครับ ซึ่งทางแมดดิสันก็บอกว่าโหมาที่นี่ก็เพื่อจะคว้าแชมป์เลยนะครับแม่ไม่พูดไม่เกรงใจทีมเก่าเลยนะครับสำหรับแมดดิสันส่วนอังเก้เนี่ยก็ถือว่าดูก็ดูยิ้มยากอยู่เหมือนกันนะครับบรรยากาศ ในในห้องแถลงข่าวนะครับสำหรับการแถลงข่าวก็ถือว่า มีผู้สื่อข่าวมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทั้งไทยและก็ต่างชาตินะครับ รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็แฟนของสเปอร์บางส่วนนะครับที่เข้ามา เดี๋ยวเราไปชมบางช่วงบางตอนกันเลยครับ
Frustrating period. I obviously went had, had an injury for the first two weeks of the tournament, which always always makes it difficult to then get in the plans when the team's playing so well. But that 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 period and that, that few weeks in Qatar was something I'll, that'll live with me forever. Like the, the experiences I gained, the, and sometimes you need setbacks. It keeps you hungry, it keeps you motivated, and just being there and being part of that and, and, and seeing what it was like back home when I was there and, and with the team. And
ก็หลังจากแมดดิสันให้สัมภาษณ์นะครับ ก็จะเป็นอังเก้ที่ตอบคำถามของสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราได้เห็นบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับของทีมชั้นนำในอังกฤษนะครับ ทาง tottenham hotspur แล้วก็ leicester city นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับคนไทยนะครับที่ได้ดู ซึ่งแฟนบอลเราก็รับชมได้นะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องสามหรือออนไลน์ต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสเนี่ยก็อยากให้มาดูการฝึกซ้อมของทีมแบบนี้นะครับ จะได้เห็นว่าเขาฝึกซ้อมกันยังไง มีวิธีการยังไงนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาแล้วก็จังหวะโอกาสที่ดีนะครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยที่ได้ดูการฝึกซ้อมของทีมชั้นนำระดับโลกแบบนี้นะครับ
He has all the attributes to, to play in the area of the park for us.
จบไปแล้วนะครับสำหรับ session การฝึกซ้อมของ Tottenham Hotspur แล้วก็เลสเตอร์นะครับ ก่อนที่จะลงอุ่นเครื่องกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมมีการฝึกซ้อมคล้ายกัน แล้วก็โชว์ทางฝั่งสเปอร์ค่อนข้างโชคร้ายหน่อยเพราะว่า มีฝนลงมาทำให้อาจจะฝึกซ้อมได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ได้เต็มสองชั่วโมง ไม่ได้เต็มสองชั่วโมง ตามที่หมายกำหนดการนะครับ แล้วก็แฮร์รี่เคนดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บ แฟนๆก็ไปเช็คกันต่อแล้วกันนะครับ ข่าวหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจในในครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะเอามานำเสนอแล้วพบกันใหม่กับ Navigator ครับ